ตรีอายุสี่สิบกว่า มีปัญญาหาเงินเลี้ยงลูกดูแลลูกนะ มีปัญญาซื้อกาแฟนู่นนั่นนี่อย่าว่าเลยนะ จริงๆแล้วเงินที่ได้มามันก็ได้มาจากการขายผ้าที่พี่ๆช่วยกัน support นั่นแหละค่ะ บางคนก็มีเงินทอนบ้างอะไรบ้าง อันนี้หนูพูดไปตามจริงนะ ตังทอนอันนี้ให้ดิ้งนะ ตังทอนนี้ให้หนูซื้อกาแฟนะ มีค่ะ มีจริงๆนะ แต่ถามว่าสาวิตรีซื้อกาแฟกินแก้วละหกสิบบาทแล้ว สาวิตรีเดือดร้อนผู้อื่นที่ไม่ได้ support สาวิตรีไหมไม่ค่ะ แต่พี่ๆที่ support สาวิตรีสาวิตรีก็ขอบคุณค่ะ ทำให้ชีวิตสาวิตรีดีขึ้น ทำให้จากกินกาแฟที่ชงแก้วแล้วเนี่ย ก็ยังกินเหมือนเดิมนะ พี่ปูลาหวัดดีค่ะ แม่สากินเหมือนเดิม ตอนเช้าเนี่ยอยู่บ้านก็กินกาแฟเหมือนเดิมนะ ถ้าออกไปข้างนอกขับรถขับอะไรก็อยากกินกาแฟข้างนอกก็กินค่ะ เดือดร้อนผู้ที่ไม่มีส่วนจ่ายไหม ไม่ค่ะ <laughs> เดือดร้อนคนที่ไม่ได้จ่ายตังค์ไหม ไม่เลย สาวิตรีต้องแคร์ไอ้พวกที่มันไม่ได้จ่ายสักบาทไหม ไม่ค่ะ ไม่แคร์ค่ะ เพราะอะไรคะ คนที่ทำให้สาวิตรีมีกาแฟแก้วละหกสิบบาทกิน คือ เอฟ ซี ที่อยู่ตรงนี้ คือพี่ๆที่ช่วยกันซื้อผ้า ช่วยให้สาวิตรีมีตังค่ะ นะ คนที่ support สาวิตรีอยู่ตรงนี้ต่างหาก ที่สาวิตรีควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณขอบคุณทุกครั้งที่ให้ตังค์ซื้อผ้านะ ที่ซื้อผ้ามาที่ให้ตังค์ทอนที่ให้อะไรต่างๆมากมายมา คือตรงนี้ค่ะ ไอ้นี่มันเห่าเห่าอยู่ข้างนอกเนี่ย มันเคยจะซื้อกาแฟให้เรากินไหมอะพี่โบ ฮะ กาแฟแก้วละหกสิบบาท หรือกาแฟแก้วละสามบาท สิบเจ็ดบาท สิบสี่บาทเนี่ยมันเคยซื้อให้เรากินไหมไอ้คนที่มันด่าเราอยู่ข้างนอกอะแล้วทำไมหนูต้องไปแคร์ล่ะพี่
ซาร่า ไปตามหัวหน่อยก่อนนะคะ
กินกาแฟเซเว่นก็ผิด จริงๆแล้วมันไม่ผิดหรอกแค่มันไม่ถูกใจ อืม เอาจริงๆนะ เอาจริงๆ จะพูดอะไรให้ฟังพี่แจ๊กกี้สวัสดีค่ะ เอาจริงๆ คนทุกคนมันต้องพัฒนา อ่ะ ใครที่เป็น เอฟ ซี แม่สาที่ยังใส่แพมเพิร์สเหมือนตอนเด็กๆอยู่เอาบอกมา พี่นัทสวัสดีค่ะ ตอนเนี้ยใครที่ใส่แพมเพิร์สเหมือนตอนเด็กๆอยู่บอกมา ฮะ ใครที่ยังให้แม่ใส่กางเกงให้อยู่บอกมา ใครที่ยังกินข้าวบดอยู่บอกมา ฮะ มีใครบ้างไหมตรงเนี้ย ที่อายุเท่านี้แล้วที่เป็น เอฟ ซี แม่สาแล้ว ยังให้แม่ใส่แพมเพิร์สให้อยู่ พี่เบลสวัสดีค่ะว่าพี่เหรอโถูเอ้ยพี่ก็ <laughs> ว่าเขาแหละคนที่คุณก็รู้ว่าใคร ฮะ คนเรามันต้องมีการพัฒนาสิพี่ ปะโท เราตะเกียกตะกายหาเงินนี่เพื่ออะไรเพื่อความสุข เพื่อประโยชน์ในการใช้ชีวิตเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่อายุเท่านี้แล้วมีรถแล้วขับเองเป็นแล้วไปไหนมาไหนได้แล้วหาเงินได้เป็นแสนแล้ว ยังจะมาให้แม่เคี้ยวข้าวป้อนปากอีก พวกเรามันต้องพัฒนาสิ จะไปรอกินแต่ข้าวบดที่แม่บดให้อยู่ได้ยังไง ฮะ จะไปรอกินข้าวบดจากปากแม่อยู่หรอ ยังจะใส่ให้แม่ใส่แพมเพิร์สให้อยู่หรอ ยังจะให้แม่ใส่รองเท้าให้อยู่ไหม คนเรามันต้องพัฒนาเราอยากโตเพราะอะไร เราหาเงินเองเพราะอะไร เราออกเรือนเพราะอะไร นะ เราไม่อยากชงกาแฟกินเองแล้วทำไมเราต้องหาเงินเยอะๆวะ ฮะ หาเงินเยอะๆสิ เห็นเพื่อนเขากินกาแฟ ข้างนอกเราก็กินลองดูมันอร่อยไหม เรามีปัญญาซื้อกินไหมล่ะ เราหาเงินได้ไหมล่ะ ซื้อกาแฟแก้วละหกสิบบาทไม่ใช่กลับมาบ้านแล้วเราชักตายเราไม่มีเงิน พี่โบสวัสดีค่ะ จริงไหมล่ะ เรามีปัญญาซื้อไหม ซื้อแล้วเราลำบากไหม เรากินกาแฟแก้วละหกสิบเราลำบากไหม เออ แม่สาไม่ได้เดือดร้อนนะ สิ่งที่หนูทำน่ะ หนูมองว่า หนูแค่ไม่ถูกใจคนมอง แต่หนูผิดไหมฮึ สาวิตรีไม่ผิดค่ะ นะ กินกาแฟแก้วละหกสิบกับกินเบียร์กระป๋องละห้าสิบห้าน่ะ กินกาแฟสาวิตรีเสียงานเสียการเสียผู้เสียคนไหม แม่สาว่าเปล่าเลย คุณกินกาแฟ เอ่อ คุณกินกะ กินเบียร์กระป๋องละห้าสิบห้าบาท เป็นไงคะ ดีไหม ดีไหม คุณเสียการเสียงานเสียอะไรไหม สาวิตรีกินกาแฟหรือว่าจะกินรีเจนซี่ หรือว่าจะกินเครื่องดื่มอะไร สาวิตรีเสียงานเสียการไหม เสียการดูแลอบรมลูกไหม ภาระครอบครัวสาวิตรีรับผิดชอบอยู่ไหม ต่างๆอะไรพวกนี้นะ พวกเราต่างก็ โตแล้วนะ พวกเราต่างก็โตแล้ว <laughs> อร่อย <laughs> ใช่ไหม รับผิดชอบชีวิตตัวเองได้หมดแล้ว พี่สาวิตรีสี่สิบกว่านะ สาวิตรีอายุสี่สิบกว่า มีปัญญาหาเงินเลี้ยงลูกดูแลลูกนะ มีปัญญาซื้อกาแฟนู่นนั่นนี่อย่าว่าเลยนะ จริงๆแล้วเงินที่ได้มามันก็ได้มาจากการขายผ้าที่พี่ๆช่วยกัน support นั่นแหละค่ะ บางคนก็มีเงินทอนบ้างอะไรบ้าง อันนี้หนูพูดไปตามจริงนะ ตังทอนอันนี้ให้ดิ้งนะ ตังทอนนี้ให้หนูซื้อกาแฟนะ มีค่ะ มีจริงๆนะ แต่ถามว่าสาวิตรีซื้อกาแฟกินแก้วละหกสิบบาทแล้ว สาวิตรีเดือดร้อนผู้อื่นที่ไม่ได้ support สาวิตรีไหมไม่ค่ะ แต่พี่ๆที่ support สาวิตรี สาวิตรีก็ขอบคุณค่ะ ทำให้ชีวิตสาวิตรีดีขึ้น ทำให้จากกินกาแฟที่ชงแก้วแล้วเนี่ย ก็ยังกินเหมือนเดิมนะ พี่ปูลาหวัดดีค่ะ แม่สากินเหมือนเดิม ตอนเช้าเนี่ยอยู่บ้านก็กินกาแฟเหมือนเดิมนะ ถ้าออกไปข้างนอกขับรถขับอะไรก็อยากกินกาแฟข้างนอกก็กินค่ะ เดือดร้อนผู้ที่ไม่มีส่วนจ่ายไหม ไม่ค่ะ <laughs> เดือดร้อนคนที่ไม่ ได้จ่ายตังค์ไหม ไม่เลย สาวิตรีต้องแคร์ไอ้พวกที่มันไม่ได้จ่ายสักบาทไหม ไม่ค่ะ ไม่แคร์ค่ะ เพราะอะไรคะ คนที่ทำให้สาวิตรีมีกาแฟแก้วละหกสิบบาทกิน คือ เอฟ ซี ที่อยู่ตรงนี้ คือพี่ๆที่ช่วยกันซื้อผ้า ช่วยให้สาวิตรีมีตังค่ะ นะ คนที่ support สาวิตรีอยู่ตรงนี้ต่างหาก ที่สาวิตรีควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณขอบคุณทุกครั้งที่ให้ตังค์ซื้อผ้านะ ที่ซื้อผ้ามาที่ให้ตังค์ทอนที่ให้อะไรต่างๆมากมายมา คือตรงนี้ค่ะ ไอ้นี่มันเห่าเห่าอยู่ข้างนอกเนี่ย มันเคยจะซื้อกาแฟให้เรากินไหมอะพี่โบ ฮะ กาแฟแก้วละหกสิบบาท หรือกาแฟแก้วละสามบาท สิบเจ็ดบาท สิบสี่บาทเนี่ยมันเคยซื้อให้เรากินไหมไอ้คนที่มันด่าเราอยู่ข้างนอกอ่ะ แล้วทำไมหนูต้องไปแคร์ล่ะพี่ ใช่ไหม ทำไมหนูต้องไปสนใจมันล่ะ มันเคยซื้อกาแฟให้หนูกินไหม มันเคยซื้อผ้าหนูไหม เปล่าเลย นะ คนที่เข้ามาในนี้ต่างหากที่ support ทั้งค่าใช้จ่ายทั้งซื้อเสื้อผ้าทั้งช่วยซื้อผ้าซื้อของให้สาวิตรีมีงวดรถ ให้สาวิตรีมีเงินเลี้ยงลูก อารุสวัสดีจ้ะ พี่ระเบียบสวัสดีค่ะทุกๆคน พี่ปูลาวสวัสดีทุกๆคนนะคะ นะ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ต่างหาก ยอดวิวที่ทุกคนดูทำให้สาวิตรีมีเงินมีรายได้จาก YouTube ที่ YouTube จ่ายมาทุกเดือน จะมากจะน้อย ก็ทำให้สาวิตรีมีรายได้ค่ะ นะ รายได้จากทุกคนที่เป็น เอฟ ซี นะ บางท่านก็ไม่มีตังค์จะมาซื้อผ้าซื้อผ่อนหรอกผ้าผืนละแปดร้อยเก้าร้อยมันก็แพงไป แต่ทุกคนดูสาวิตรีนะ นะ พี่ๆทุกคนที่บางครั้งเมื่อก่อนนะ พี่กำปุ่นเราอยู่กันแม่สาไลฟ์ขายผ้าสี่ชั่วโมงเต็ม อยู่ตั้งแต่นาทีแรกจนจบอ่ะ สาวิตรียังเข้าไปทำแบบนั้นไม่ได้เลยค่ะ พี่กระเป๋าสวัสดีค่ะ พี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะ แม่สาเองยังเข้าไปดูไม่ได้เลยค่ะ ดูตั้งแต่นาทีแรกสวัสดีเย่เย่มาแล้วมาแล้ว มันเป็นคำพูดที่ทำให้สาวิตรีมีกำลังใจมาก แม่สาวรักษ์สวัสดีค่ะ ทำให้เรามีกำลังใจ เปิดช่องมาปุ๊บ พี่กำปุ่นมาปั๊บ เคยซื้อของไหม แต่อยู่ด้วยจนจบ เธอจะไลฟ์กี่ชั่วโมงสาวิตรี พี่อยู่ด้วยตลอดเลย ทุกไลฟ์ อู้หูมันใจฟูมากบอกเลย แล้วจะไปสนอะไรกับไอ้พวกที่มันไม่ซื้อกาแฟให้เรากินล่ะพี่ จริงไหม จะไปสนอะไรกับพวกที่มันไม่เคยให้เราได้ซื้อกาแฟแก้วละหกสิบบาทกินล่ะ อืม นะ <laughs> แม่สากินกล้วยกินกาแฟก็ผิด เออ หนูมีความสุขที่กินกล้วย หนูกินกล้วยให้ เอฟ ซี เห็น หนูกินกาแฟให้ เอฟ ซี เห็น หนูกินหมูปิ้ง หนูกินข้าวเหนียว หนูกินอะไร หนูไม่ได้กลัวเลยว่า เอฟ ซี จะว่าหนูว่าหนูตะกะตะกามหรืออะไร ไม่ค่ะ หนูกินน่ะ เออ เมื่อก่อนนี้หนูต้อง save ตัวเองโน่นนั่นนี่ต่างๆมากมาย ภาพลักษณ์ภาพอะไรที่พวกข้างนอกมันสร้างให้ สาวิตรีก็คือสาวิตรี สูญเสียลูกก็จริง แต่เราไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าขุนมูลนาย ไม่ใช่นายคน ไม่ใช่อะไรที่ต้องมา มาทำอะไรแบบนั้นน่ะ นะ โอ้โห พี่เสรีสวัสดีค่ะ <laughs> ใช่ไหม สาวิตรีไม่ใช่คนที่ต้องมารักษาภาพพจน์ภาพลักษณ์อะไรขนาดนั้น แม่สาก็คนธรรมดาเนี่ยนะ นะ จริงๆแล้วมันมีคนมากมายที่ออกมาด่าออกมาอะไรเรานะ ไม่มากมายหรอกพูดถึงอะนะ ไม่รู้ใครกลุ่มน้อยกลุ่มใหญ่ก็ไม่รู้แหละ นะ ฉันไม่แคร์คุณเพราะอะไรรู้ไหมคะ คุณไม่เคยที่จะทำให้ฉันได้มีกาแฟแก้วละหกสิบบาทกินเลย แม่สาสั่งข้าวมากินเลย แถวนี้ไม่มีครับน้องวิน แถวนี้ไม่มีร้านข้าวหรอก แถวบ้านแม่สาไม่มีจ้ะ นะ แล้วแม่สาตอนเช้านี่ก็คือจะไม่ค่อยกินข้าวเช้าเลย จะเป็นคนที่ไม่ค่อยกินข้าวเช้าเลย นะ กินกาแฟเข้าไปแล้วมันก็ไม่หิวข้าว พี่เมียจริงหวัดดีค่ะ แม่น้องสโนว์หวัดดีค่ะ พี่เอ็มเอสหวัดดีค่ะทุกคน เออ หิวตอนไหนก็กิน มีกินก็กิน ไม่มีกินก็แล้วแต่นะ บางคนก็เอาจริงๆนะ บางคนก็ถือว่าตัวเองมีตังค์แล้วก็จะควบคุมเราก็มี บางคนนะพี่ นะ แต่หนูไม่สนใจหรอกนะ หนูมองที่เจตนามากกว่าว่าเขาหวังดีกับเราไหม